เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมมาดูการอัปเดตในเกม PUBG Mobile อีกแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ย ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูโหมด Payload ที่ตอนนี้มันกำลังจะกลับมาในเร็วๆนี้นะครับคุณผู้ชม ซึ่งเจ้าโหมด Payload ที่กลับมานะครับ ก็จะเป็นโหมด Payload ในเวอร์ชันอัปเกรด นั่นก็คือ Payload 2.0 นั่นเอง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า Payload ในเวอร์ชันใหม่นี้เนี่ย มันมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง โอเค ไปดูกันเลยครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมสิ่งแรกที่มีการเพิ่มเข้ามาแล้วก็น่าสนใจมากๆสำหรับโหมดนี้นะครับนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงของยานพาหนะ นั่นก็คือรถนั่นเองนะครับคุณผู้ชม จะเห็นได้ว่านี่ครับรถ buggy เนี่ยมีการติดปืนมีเกราะมีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดมากเลย แล้วที่สำคัญเนี่ยรู้สึกว่า buggy นี่มันจะมีคล้ายๆกับทุ่นที่ใช้สำหรับลอยน้ำด้วยนะครับคุณผู้ชมโอ้โห โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันจะมีรถกี่ประเภทแล้วก็ประเภทไหนเนี่ยมันจะมีปืนอะไรบ้างนะครับโอเคสำหรับ buggy นะครับก็จะมีเป็นปืนกลนะครับที่ติดอยู่ด้านบนนะ สำหรับคนซ้อนนี่สามารถใช้ปืนกลในการยิงได้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เราสามารถยิงปืนกลได้อย่างนี้เลย นี่แล้วก็ยิงได้รัวๆนะครับแต่ว่ามันมีกระสุนที่จำกัดนะครับคุณผู้ชม สุดยอดมากเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ buggy โอเคเดี๋ยวผมจะลอง test ดูนะครับว่า เจ้ารถ buggy ที่มีทุ่นลอยน้ำนี่มันจะลอยน้ำได้จริงหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม นี่ไง <laughs> ลอยได้จริงด้วยโอ้โหแล้วเร็วด้วยนะ เร็วใช้ได้เนี่ย เผลอๆนี่เร็วกว่าเรือด้วยซ้ำ ดูดิคุณผู้ชม โอ้โหเรียกได้ว่า สารพัดประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับเจ้ารถ buggy ที่มีการเปลี่ยนแปลงในเวอร์ชั่นนี้นะ โอเคเราไปดูรถคันต่อไปกันเลยครับ โอเคครับรถคันที่2ก็จะเป็นรถกระบะนะครับคุณผู้ชม โหเรียกได้ว่าการเปลี่ยนแปลงก็คือมีการเพิ่มของปืนที่อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีทุ่นลอยน้ำเหมือนกับ buggy เลยนะ รวมไปถึงมีใบพัดด้วย อันนี้น่าจะขับในน้ำได้เร็วกว่า buggy หรือเปล่าครับเพราะว่ามีใบพัดด้วยนะ โหน่าสนใจมากครับสำหรับรถกระบะ แล้วก็ปืนนะครับปืนที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองใช้ดูนะครับก็สำหรับปืนด้านหน้านี่ครับก็จะเป็นปืนไฟ โอ้โห รุนแรงมาก ประโยชน์ของมันก็คือใช้ในการทำลายยานพาหนะของศัตรู นี่ครับคุณผู้ชมตอนนี้ buggy นะฮะ ควันขึ้นแล้ว โอ้โหระเบิดเลย โหเรียกได้ว่ารุนแรงมากเลยนะครับและนอกจากนั้นใช้ในการชนศัตรูก็ได้นะครับสำหรับปืนไฟนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูปืนที่อยู่ด้านหลังกันบ้างนะครับ สำหรับปืนที่อยู่ด้านหลัง ก็จะเป็นปืนกลเหมือนกับ buggy เลยนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าอันนี้น่าจะรุนแรงกว่านะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้ารถกระบะนะ โอเคเราไปดูรถคันต่อไปกันเลยครับคุณผู้ชม โอเคอันนี้ก็จะเป็นรถคันที่3นะครับที่มีการเพิ่มเข้ามานะครับนั่นก็คือรถดาเซียนะครับ สำหรับเจ้ารถคันนี้ จะไม่เหมือนกับรถอื่นๆตรงที่ว่า มันจะไม่มีทุ่นลอยน้ำนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าจะมีปืนไฟเหมือนรถกระบะแล้วก็ปืนด้านบนโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันคือปืนอะไร ปืนที่อยู่ด้านบนเนี่ยจะสามารถบังคับโดยคนที่นั่งอยู่ข้างคนขับนะครับเนี่ย ลองยิงดูนะครับ อุ้ย เป็น missile โหโหดมากเลยสำหรับเจ้ารถคันนี้ แต่ว่ากระสุนมีอยู่แค่ลูกเดียวเหรอ อ๋อเดี๋ยว เฮ้ย มีคนขับรถถัง โอ้แต่ว่าขับไปแล้วโอ้โห แต่ว่าแต่รถลุงตู่มาไงวะเนี่ย โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถอีกคันหนึ่งเดี๋ยวเรา ไปหารถคันอื่นกันต่อเลยนะครับไปครับ คันสุดท้ายนะครับที่มีการเพิ่มเข้ามานะครับนั่นก็คือรถ UAC นะครับคุณผู้ชม ดูแล้วมันก็คล้ายๆกับรถดาเซียเลยนะครับคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งดูดีกว่าครับ อ๋อมันจะมีปืนอยู่3ชนิดนะครับคุณผู้ชม ก็คือคนที่นั่งอยู่ข้างคนขับเนี่ยก็จะใช้เป็นปืนกลนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เป็นปืนกลอย่างนี้เลยแล้วก็ คนที่นั่งอยู่ทางด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะใช้เป็น missile นั่นเอง รถคันนี้นี่โอ้โหน่าสนใจมากนะครับเพราะว่ามีปืนติดอยู่ถึง3กระบอกเลยนะครับเนี่ย โอเคครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการเพิ่มเข้ามานอกจากรถลุงตู่นะครับคุณผู้ชม นอกจากเฮลิคอปเตอร์แบบปกติแล้ว มันก็ยังมีเฮลิคอปเตอร์แบบพิเศษด้วยนะครับนั่นก็คือเฮลิคอปเตอร์ของทหารนั่นเองซึ่งนี่ครับคุณผู้ชมมันจะมีปืนติดอยู่นะมีปืนกลติดอยู่ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วนอกจากนั้นนะครับเมื่อเรานั่งฝั่งหน้านะครับที่ไม่ใช่ฝั่งคนขับนะ เราจะสามารถยิงเป็นปืน RPG ได้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับคุณผู้ชมเราสามารถยิง missile ที่อยู่ด้านหน้าของเฮลิคอปเตอร์ได้เลยนะครับโอ้โหสุดยอดมาก โอเค สำหรับจุดนี้ก็คือฐานทัพลับนะครับคุณผู้ชม ซึ่งมันจะเกิดมาตรงช่วงแบบกลางเกมนะครับ โดยที่ฐานทัพลับนะครับ มันจะมีนี่ครับเป็นไอเทมพิเศษนะครับ ที่อยู่ในกล่อง supply นะคุณผู้ชม เป็นชุดทหารสีเขียวตัวนี้เลย โอเค ขอปั๊มยาก่อนนะครับ ซึ่งต้องระวังนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าศัตรูเนี่ยเขาจะแห่กันมาที่ฐานทัพลับเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ และนอกจากนั้นก็จะมีเครื่องบินรบด้วยนะครับคุณผู้ชม เอาแล้วไง นี่ครับคุณผู้ชม <laughs> พูดไม่ทันขาดคำนะครับ ศัตรูมาแล้ว ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะครับเนี่ย โอเค เราต้องใช้ตัวช่วยนะครับ นั่นก็คือโน้ตบุ๊กอันนี้เลย เราจะเรียกโดรนมาจัดการศัตรูนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คืออาวุธใหม่ที่มีการเพิ่มเข้ามาของ Payload 2.0 นะครับคุณผู้ชม
Firing sounds detected.
นี่ โดนหรือเปล่า ยิง อัดเข้าไป อัดเข้าไป โหดมาก แต่ว่าไม่โดนศัตรูเลย <laughs> รอดได้ไงวะเนี่ย โอ้โหย เอ้า <laughs> มาเล่นโน้ตบุ๊กอยู่ตรงนี้ โอ้โห ก็ว่าใครเรียก UAV ที่แท้ก็ศัตรูนี่เอง เฮ้ย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฐานทัพลับนะ และนอกจากนั้นนะครับ อาวุธอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่มีการเพิ่มเข้ามานั่นก็คือ RPG แบบ 4 หัวนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม ซึ่งมันสามารถยิง RPG ได้ติดต่อกันถึง 4 ลูกนะครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่ามันจะยิงได้เร็วกว่า RPG ปกติทั่วไปนั่นเองนะครับ โอเคครับคุณผู้ชม อันนี้ก็คือห้องนิรภัยนะครับ ที่อยู่ที่โรงเรียนนะ จะอยู่ชั้นแรกเลยนะครับ ก็เราสามารถเข้าไปเอาไอเทมที่อยู่ภายในห้องนิรภัยได้นะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถเปิดได้ด้วยวิธีปกตินะครับ โดยที่เราต้องใช้เป็น ระเบิดนะครับในการเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนระเบิดหรือว่าปืน RPG นะครับ ให้เรายิงใส่กำแพงอย่างนี้เลย นี่ครับคุณผู้ชม ยิงไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่ามันแข็งแกร่งมากเลยนะเนี่ย นี่ครับ เริ่มเป็นรูแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไอเทมที่อยู่ภายในห้องเนี่ย มันจะดีสักแค่ไหน นี่ครับคุณผู้ชมตอนนี้ประตูพังเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามาดูไอเทมข้างในกัน นี่เลยก็จะเป็นโน้ตบุ๊กที่ใช้ในการเรียกโดรน UAV นั่นเองนะครับ ดีมากเลยฮะรวมไปถึง RPG ด้วย เป็น RPG แบบติดตามตัวเลยนะครับคุณผู้ชม โหเรียกได้ว่าไอเทมที่อยู่ข้างในห้องนิรภัยนี่ดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับ Payload 2.0 ที่จะมีการอัปเดตเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับคุณผู้ชมก็รอกันนิดนึงนะ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม